แบงค์พันเนี่ยลอยมาเป็นก้อนเลยเป็นก้อนเลย
ใช่สิ
มาแล้วมาลอยมานี่แบงค์พันอะ
พูด พูดเชิญชวนสิเอ้า
ฮะ
พูดเชิญชวนลูกค้าหน่อยสิ
เชิญเชิญลูกค้าเชิญค่ะ ทองม้วนชุมชนบ้านดารานะคะ หอมกรอบสมุนไพรทั้งนั้นเลยค่ะ อร่อยอร่อย
สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่กันที่ชุมชนบ้านดารานะครับ จะเป็นการร่วมมือร่วมใจกันทำทองม้วนสูตรสมุนไพรนะครับ ซึ่งมีผู้นำชุมชนก็คือคุณไพบูลย์หรือว่าเรียกกันว่านารอดนั่นเองนะครับ เป็นผู้นำชุมชนที่คิดริเริ่มโครงการต่างๆ นานามาให้ผู้คนในชุมชนได้ทำกันนะครับ เช่นการทำดอกไม้จันทร์ก็ทำไปแล้วนะครับ และตอนนี้ก็กำลังทำอยู่นะครับ ซึ่งในตำบลตะค่าก็จะมีหมู่ต่างๆมาร่วมกันนะครับ ประชาชนตามหมู่ต่างๆที่ว่าสะดวกนะครับ ไม่ติดงานที่ไหนนะครับ ก็มาร่วมลงมือ ร่วมกันทำได้นะครับ เพื่อเป็นรายได้ด้วยนะครับ นอกจากรายได้แล้วนะครับ ก็ยังเป็นการส่งเสริมให้ผู้สูงอายุนะครับ ไม่ มีอะไรทำนะครับ ไม่ไม่อยู่ว่างๆนั่นเองนะครับ เพื่อป้องกันการเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วมีผลิตภัณฑ์เหลือมากพอก็ยังได้ขายแล้วก็มีรายได้ด้วยนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการทำทองม้วนเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าทองม้วนเนี่ยเขาก็ทำขายกันมานานแล้วนะครับ ตามสูตรใครสูตรมันเลยนะครับ แม่ค้าก็ทำขายกัน แต่ว่าในชุมชนในวันนี้นะครับ จะเป็นสูตรสมุนไพรนั่นเอง ส่วนประกอบโดยคร่าวๆนะครับ ก็จะมี เอ่อกะทิ มีแป้ง น้ำตาลทราย แล้วก็เกลือนะครับ งาดำ ส่วนสมุนไพรที่จะเพิ่มไปในวันนี้ก็คือผำนะครับ ผำก็คือเขียวๆที่อยู่ในกล่องในหน้าจอนั้นนะครับ ผำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะใส่ใบมะกรูดซอยไปด้วยนะครับ แล้วก็มีพริกป่นด้วย เพิ่มความเข้มข้นจัดจ้านของรสชาตินะครับ ซึ่งถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการทำโดยคร่าวๆนะครับ ก็คือเขาจะ คนคนคนให้เข้ากันตามนี้ได้เลยนะครับ อ๋อลืมไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ ส่วนประกอบสำคัญจะขาดไม่ได้เลยก็คือไข่ไก่นั่นเอง สำหรับ ครึ่งครึ่งหม้อเนาะนี้เราใส่ไข่ไก่ไปสามฟองนะครับ สามฟองเนาะเราก็คนคนคนให้เข้ากันดีนะครับ และที่สำคัญก็คืออยากจะให้ชมกันไปนานๆ เพราะว่าจะได้รู้ว่ากว่าจะออกมาเป็นทองม้วนที่เรารับประทานกันเนี่ยต้องผ่านขั้นตอนอะไรบ้าง ต้องใช้เวลามากน้อยประมาณไหนนะครับ ตอนนี้สมาชิกในชมรมนะครับ ก็กำลัง ซอยใบมะกรูดอยู่นะครับ เพื่อนำไปเป็นส่วนผสมในการทำทองม้วนสูตรเฉพาะตัวของชุมชนบ้านดารานะครับ อ่ะถ่ายมุมกว้างมั่ง <laughs> ติดทุกคน ติดทุกคนเลย ทุกคนได้มีส่วนร่วม <laughs> ถ่ายวิดีโอทำไปเลยจ้ะ ทำไปเลย สื่อโซเชียล
ป่าเขาบอกไอ้จุกงานหลวงไม่ว่างงานหลวงไม่ งานลาดไม่ว่าง
งานหลวงไม่ขาดงานราษฎร์ไม่ว่าง
เออเขาว่าฉันนะ แม่จุกแม่จุก
จงภูมิใจอะที่มีที่มีแม่จุกอะ
นะ <laughs> นี่แหละ
ทำไมมีแม่จุกกันหนาว
เออฝีมือชาวบ้าน ฝีมือชุมชนตะค่านะ
จ้า
ร่วมด้วยช่วยกัน
จ้า รวมพลัง
สวัสดีจ้า
มือเนี่ยมันหยดหยดแค่นั้นแหละ
ไม่เค็ม
ว่าไม่เค็มไม่เค็มหรอก
เอามาอีกเถอะ เค็ม
ถ้าไปพลาดไปนะ
พลาดจะมาแห้งมันจะนี่นะแห้งจะเค็มนะ
ถ้าใส่กะทิ ไม่ว่า
เริ่มเริ่มไม่ได้เป็นโลโลครึ่ง
คนมันชักเริ่มเยอะแล้วก็
ไม่ว่าใส่น้ำตาล ถ้าถ้าคุณไปใส่ใส่น้ำกะทิ
ไม่ได้
ใส่ไปเลยไม่เค็ม
ไม่ต้องกลัวถ้าเค็มก็จะจุกนี่
ใช่
ถ้าเค็มก็จะแป้งใส่
ไม่ใส่ต้องเยอะทำไมไม่เค็ม
ถ้าเค็มบอกเยอะ โตบอกเค็มนะถ้าเค็ม แค่ใส่เกลือน้อยนะอุ้ยใส่ต้องเยอะนี่ได้ไม่เค็ม
เข็มก็บอกว่าไม่ใช่ฉันนะ ไม่ใช่ฉันใส่
ได้แล้วป่ะ
ไอเดี๋ยวมันลงไปเกลือนะใช่เนี่ยขึ้นลงเลยนะถูกไหม
สา ลืมแจ้งไประหว่างที่ชมอยู่นี้อย่าลืมกดติดตาม และก็กดถูกใจให้ด้วยนะครับ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากพูดคุยใดๆก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ
ไอ้เรื่องรู้ว่าไปไม่ได้
เนี่ยยายแต้วอุ้ยยายแต้วไม่ใส่พริกเยอะจัง
ป่น
ไปกัน
พริกป่น
พี่เอาซอสตะหลิวไปมันมีซอสติดก้นไงเดี๋ยวมันเอามาไม่ให้ขุดก่อน ตลอดตลอด
ไอ้เขาเขามีแต่
ถ่ายทุกมุม ขอทางหน่อยนะ
ห้ามแล้วไม่ให้ห้าม
ผำผำผำพอพึ่งนะ
ไม่ใช่ห่อหีบนะ
พอพึ่ง พอพึ่งค่ะ ปาก เราลิ้นมันก็จะรู้
ไม่ใช่ห่อหีบ
ใส่กันขาหรือเปล่า
เออ
แค่นี้ยังหัวเราะกันไม่ไหว หัวเราะอะไรค่ะ เลย ไม่ต้องขัดไม่ต้องอย่างเดียว
แหมมัน แหมมันอีกอย่างนะ
ใช้น้ำ
เอามีปล่อยเน็ตให้หน่อยที่จะเปิดให้คนแก่
ไม่ได้เปิดเหมือนกัน นี่ไม่ได้เปิด ใส่วิดีโอเฉย
ยายยายแป๊ะแกชื่อสมัยไอ้เด็กอะไรวะ
กุมภาพันธ์ยายแป๊ะ
สมัยที่ชื่อแต่
สมัยคนนี้
ไม่มีหรอกครึ่งช้อน
ใช่ไหม
ๆ
กินไม่ได้เลย
อันนี้มันมันใหญ่
และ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 นี่ไข่ม้วนไข่ม้วนมันเป็นไงม้วนอ่ะ
และขั้นตอนนี้นะครับนารอดก็กำลัง ชุบน้ำมันไปที่แป้นพิมพ์นะครับเพื่อไม่ให้ทองม้วนมันติดเวลาเราหยอดแป้งลงไปนะครับตอนนี้ก็ตั้งเตารอไปก่อนนะครับเป็นเตาแก๊ส
ตักแบบนี้
จะมีใช้
ทำได้ทำได้ทำได้
แม่พิมพ์อยู่สองตัวอยู่ด้วยกันนะครับก็จะได้สลับสับเปลี่ยนกันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ
ตักแบบนี้
ตั้งใจให้ดีตั้งใจ แทนเพื่อเดี๋ยวไม่
การร่วมมือร่วมใจกันแบบนี้ก็ดีนะครับถือว่าเป็นการออกกำลังกายแล้วก็ออกกำลังสมองไปด้วยในตัวนะครับ จะได้มี การพูดคุยนะครับเหมือนว่า มาทำกิจกรรมร่วมกันก็ได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นไปด้วยนะครับ
พอยกอันนี้
ทุกคนก็จะได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ มี
เอา
การ
เอาช้อนนี้ช้อน
ทำงานกันทุกคนเลยนะครับสลับสับเปลี่ยนหน้าที่กันไป
อันเล็กช้อนนี้ ช้อนพอดี
มีคนหยอดนะครับ
อันใหญ่ช้อนช้อน็
ก เราคนในหม้อให้เข้ากันแล้วใช่ไหมทีนี้ก็ถึงขั้นตอนการหยอดนะครับ
ช่วยที่บาท
ก็จะมีการหยอดลงแม่พิมพ์แล้วก็มีการนำขึ้นไป
เดี๋ยว จะแบ่ง แบ่งเอาเอาเอาถ้วยมาแบ่งเอาถ้วยที่มาเนี่ย ตักแบ่งใส่
ผิงไฟนะครับเสร็จแล้วก็ยกลงไปเพื่อ
นี่ ใส่อันนั้นแล้วใช่ไหม
ม้วนนะครับ แล้วก็วางในถาด
ใส่แล้ว
แล้วก็มีคน
ใส่แล้วเอา
ใส่
ยก
ใส่คนลงไปแล้ว
ทุกอย่างเลย
แป้นพิมพ์
ใส่
นี่ว่า
มาให้คน
ทุกอย่าง
นี่ว่าจะใส่นี่อะไรใส่พริกเราไม่ใส่
ที่หยอดอีกนะครับก็ช่วยช่วยกันไปเวียนเวียนกันไปทุกตำแหน่งเลยนะครับจะได้ทำ
อ๋อจะจะแยกพริกกับไม่พริกใช่ไหม
ทำเป็นกันนะครับ
อันมันใหญ่
ก็ทำแบบนี้จะได้เหมือนว่าเอ่อทำเป็นกันทุกหน้าที่เลยนะครับ
มีทุกอย่างในนี้แล้ววิตามินเอ
พอถ้าใครจะไปทำขายหรือทำกินอะไรอย่างนี้เนาะสมมติว่ามีอุปกรณ์ครบแล้วก็จะได้ทำเป็นกันนะครับ แบบนี้ก็ดีไปอีกอย่างนะครับ
เอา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 มาใส่
อ่ะไอ้หนูเอามา
เอาช้อนเล็กช้อนเล็ก
เอาเล็ก
อ่าอ่าช้อนนั้น ช้อนกลางอ่ะเอาแล้วเดี๋ยวจะพอดี
กี่กี่นาที
เดี๋ยวก็กะจะประมาณเดี๋ยวเปิดดูว่ามันเรื่องไม่เรื่อง
เดี๋ยวไปกินกาแฟตั้ง ไม่เห็นแล้ว
เดี๋ยวพอยกนี่อันนี้ก็เอาเอานี้ อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้อุ่นยังไม่ได้อุ่นเตา
แต่ละคนที่มาก็เพิ่งจะทำกันครั้งแรกเหมือนกันนะครับก็จะดู เคอะๆเขินๆไปบ้างนะครับเพราะว่าไม่รู้จะจับจะอะไรตรงไหนนะครับ
ไม่ต้องกังวล
ก็แต่ว่าถ้าทำไปแล้วเดี๋ยวก็เป็นไปเองนะครับคนเราต้องมีการเริ่มต้นกันทุกคนนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ร้อนเดี๋ยวพอร้อนเดี๋ยว
ไม่กินกาแฟ
ร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวไว
เดี๋ยวเดี๋ยวตอนหลังเราก็เปลี่ยนได้เลย
นะ
เอาใส่
ร้อนแล้วมันจะไว อันนี้ช้อนใหญ่จะดูอย่าเพิ่งไม่ร้อนลูก
มีดเอามีดมีดมีดนะมีด
ไอ้นี่น่ะ เอามีแทะ
ไม่นะ อันนี้จะหอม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 
จะไหม้ไปหน่อย ไม่ไหม้นะ
อันแรกอันนี้เนี่ย เดี๋ยวก็ได้ใจเย็นๆ
ไม่
ไม่ไม่เป็นไร
อันแรกอันแรก
ไม่ไม่ก็หอมลี
อันแรกอันแรกมันเลย
นี่ก็มังลี ไม่ก็หอมลี
ไฟมันจะนั่นแบบว่า ไฟแรงแล้วนะ
มันนานมันนานมันยังไม่ไหม้
ทำไม่ชำนาญ
อ๋อเขาต้องเขาต้องเขาหัวทับท้ายก่อนม้วนเหรอ
ใช่ไม่ไม่งั้นมันจะล้มได้ไงล่ะไอ้นั่นมันก็ออกเลย
ลิ ลิมมันจะได้
ชิ้นแรกออกมาก็จะดูเกรียมๆไม่ไหม้หน่อยนะ
สวย
เอ็กเอาอย่างนี้เลยไม่หัว
ครับ เดี๋ยวเราต้องมีการพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ คนเราก็ต้อง
นี่นี่อืม
ผิดพลาดกันก่อนนะครับ ไม่เป็นไรสู้
ไม่ไม่หอมลี
ใส่อย่าง
ยังจ้ะ
ยาวใส่ใส่ได้
อ่ะหนู
อ่ากดเลย อ่า
ไอ้นี่เตามันโอเค
นั่นมันเองไม่ไม่เป็นไร
เอ้ยนั่นเอียงเอียงเอียง
อ่าเดี๋ยวพออันนี้ยกอันนี้ขึ้นมาแล้วก็ใส่อันนี้
ใส่เจียวหรือเปล่า
ร้อนใส่ได้เพราะเพราะมันร้อนแล้วมันจะเละร้อนง่าย
เดี๋ยว ใส่ก็ได้
ใส่ใส่ได้เลยใช่ไหม
อ่าใส่เลยได้
ใช่
นี่ใส่ไปเลย
มันเดี๋ยวมันไหลไม่ได้
เราปิดแล้วไม่ไหลปิดแล้วไม่ไหลใส่ไปช้อนไป
พี่สาลี่เขาว่า
เดี๋ยวก่อนมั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 นนานได้เท่าไหร่เนี่ย
แล้วเราดู
เราก็เปิดดูได้
มันมันต้องกะถูกได้
อ่าอ่านาฬิกามาตั้ง
อ่า
เอานะ
เดี๋ยวยังไม่เสร็จไม่เสร็จ
เอานะเอา
เพราะว่ามันน้อยมันเลยไม่ไหลไงปิดได้
มันพอดีมันจะพอดีถ้าช้อนมันจะ
พอดี
อ๋อพอดีมันมีเป็นร่องๆอย่างนี้
พอดี
เออ ถ้ามากก็ไหล
อ่ะคนง่ายๆอ่ะคนม้วน ก็ยังข้าวอยู่เลย ยังไม่แดงเลย
ราคาขายอะไรกาแฟ
ที่เตามันยังไม่ร้อนเนี่ยเราเพิ่งใส่ใหม่
ใจเย็นๆค่ะทุกๆคนเดี๋ยวจะได้กินทองม้วนแสนอร่อยของชุมชน
โอ้ฟักเขาจะได้ฟักเขาจะได้ค่ายเนาะก็ลำบาก
บ้านดาราจ้ะ
ที่เผาแต่ก่อนนี้ให้เรื่องแทบให้ข่าวแทบ
อะไรจ๊ะ
มันจะได้แปลกๆหน่อย
หอมนะ
รถเลยโดนชิมไปเลยเป็นไงนะคะ
พอพอหมดหม้อเลยสวยพอดีเลย
ข้าวหมดหมด ชิมชิมชิม
เขาก็จะม้วน
อืม
เออม้วนแล้วก็สวยดีเนาะ
นี่เป็นไง
นี่ทองม้วนอ่า สวยสวย
ก็ต้องบอกว่าเคยเห็นทองม้วนแบบยาวๆกันใช่ไหมครับ เขาจะไม่พับหัวพับท้ายเนาะ เขาจะม้วนไปเลยเต็มแผ่น แต่ว่าที่นี่เขาจะลองทำแบบสั้นๆดูนะครับ ก็คือโดยการม้วนเอ่อพับหัวพับท้ายก่อน
นี่ ชิมไม่ทันเลย
แล้วก็ม้วนเข้ามานะครับ มันก็จะออกมาแบบสั้นๆหน่อยนะครับ
วาง
ประมาณนี้ แล้วแต่คนชอบนะครับ
แสดงว่าอยู่คอลึก
เดี๋ยวเราจะให้คุณผู้ชมชมกันไปยาวๆเลยนะครับ ในทุกขั้นตอนของการทำนะครับ ส่วนรสชาติเราก็ปรับเอาตามความชอบได้เลยนะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจให้ด้วยนะครับ
ทำหลายๆรส ใช้ความหวานกิน
แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ใครมี
กระทะ
ข้อมูลแนะนำนะครับ มีข้อแนะนำเพิ่มเติมอะไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ
เอายังจ้ะ ครับ
ร่อนแล้วร่อนแล้ว
รอแล้วรอแล้ว
ได้เรื่อยๆ
เอายัง
เหมือนเหมือนขนมครกอะแคะไปกินไปนี่อร่อย ไม่ไม่ไม่ได้พูดถึงความเหนียว
ครกชอบกินแบบโบราณนี่ไม่หวานมากสมัยที่ทำนี่ก็ทำมันจะหวานเยอะ
ใช่เดี๋ยวนี้เขาว่านไปเลย
อืม
บางทีมันจะมีดอกด้วยพี่ห้างมันจะไม่มีดอกนะ ต้องเก่งช้างด้วย เฮ้ยน้องน้องน้องหัวของซื้อให้สองตัว
ร้อนมันจับนะ
เอาแล้ว
เออ
โอ้เริ่มสวยแล้วเริ่มสวยแล้ว
อันนี้เหลือง
อืม
นะ ก็ ทำทุก ตีสามตีสี่ตื่นมาก็มาทำอยู่คนเดียว
วันนั้นแป้งเหลือ
เหรอ
ทำพี่รอทำจนหมด
เหรอ
ทำคนเดียว
อ๋อที่ใส่แบบมะกรูดมะกรูดเออ
ทำคนเดียวแล้วมันช้า
เออ
ไม่ช้าอะไรเราแก๊สมันคอยเราจะเปลืองแก๊สโดยใช่เหตุใช่ไหม เพราะมัน
ไม่ใช่เหตุ
มันต้องคอย เอารับหยิบไปเลย
ทำไมไม่ ทำไมไม่ปรุงยายเลี่ยงมาช่วยเรา
เออเอาได้เลย
ว่าง ถ้าว่าถ้าไม่ว่าง
เอาออกสักตัวนึงเลย
มาต้องเอาตัวออกตัวเดียว ออกได้ไหมยี่สิบเลยป่ะ
ได้ได้ได้ใช่เอาได้อ่ะ เนี่ยถอยหลังมา
เออเอาแค่นี้
เหลือง
ไง
ได้เหลืองแล้วเลย
ติดแผ่นบนมองไม่เห็น
นี่ใกล้ฉันหน่อยใกล้ฉันหน่อย
พลิกเลยดิ ยังไงก็พลิกดูนะ เรื่องได้
ได้ไม่ห่างไกล
พอจ้ะพอนะ
แล้วสลี่ชิมอันนี้มันเริ่มเค็มยังเค็มหรือยังใส่เกลือไปอีกหน่อย
อ่า เอออย่างนี้ก็ช่วยนะ
ลมมันพัด
ร่อนเริ่มร่อนแล้ว
คราวนี้มันมันมันอยู่กับลมด้วยแข็งไวเลยนะ ถ้าหากว่าอยู่แบบแบบไม่ไม่มีลมอะมันจะไม่ค่อยแข็ง
พอจะม้วนเสร็จเดี๋ยวก็ มาอีกเอาอย่างนี้ดีกว่า
เออเนี่ยอย่างนี้นะ
เออ
ไม่ตาถูกแล้วตา ของเรา เมื่อกี้กินทั้งหมดไล่ที่ยัง
อ่า
อะไรอะออกมาอร่อย ออกมาก็อร่อย
มาโดนเหล็กก็ร้อนละ
ใช่ ก็ให้เรื่องมากเรื่องมากแล้วมันจะ เนี่ยคนติอยากติ อยากติใกล้ๆอยากติ ติบ่อยๆเนี่ยติบ่อยๆจะโดนเตะ
มาช่วยมาช่วยม้วนดิ มาช่วยม้วน
ช่วยม้วนเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ม้วนเนี่ยเดี๋ยวทำม้วน
พอมันเย็นแล้วมันม้วนไม่ไปเนาะ
ม้วนไม่ทันแล้วก็
มันมันกรอบแล้วม้วนไม่ไป
ลมด้วยมันพากรอบไว มันไม่เหมือน
กระทะเริ่มร้อนแล้ว
นิดเดียวยังอร่อยเลย
นี่ว่าปีใหม่เนี่ยเขาให้สามแสนในบ้านเราจะมาซื้อตรงนี้สักแสน
อุปกรณ์เนี่ยนะ
เครื่องเครื่องเครื่องมันสี่ห้าหมื่นเครื่องเนี่ย
เครื่องที่ทำด้วยไฟฟ้าเลย
เครื่องสมเด็จน่ะ มันจะล็อกเองอะไรเองตั้งเวลาแล้วมันจะล็อกเองเลือกเอง
อ๋อจะล็อกเอง
สังเกตได้ว่าตอนหลังๆพอพอแป้นพิมพ์ร้อนแล้วนะครับ ร้อนได้ที่แล้วก็ไม่ต้องทาน้ำมันแล้วนะครับ ทาน้ำมันเฉพาะช่วงแรกๆเท่านั้นนะครับ เพราะว่าช่วงแรกๆถ้าไม่ทานี่มันจะติดเลยนะ ติดกับแป้นพิมพ์นะครับ
เออแม่เขาท่าหน่อย
เราต้องแต่งตัวกระชากไว้
แม่ส่งมาหยอด
เปลี่ยนเปลี่ยนร้อยนึง
ฮะ
เจ้าเล็ก
เดี๋ยว
มัน
อ่ะ
แต่เจ็ดห้าไม่มี
อ่ะ
มีแต่มีแต่เจ็ดแปดห้า
บอกออกไม่ทันเลยค่ะ
แล้วก็ดูเอาดูเอาแล้วก็เอาทำแล้วก็ เออช่วยกันเป็นทุกคน
รวยชิบหายเลยเนี่ยพวกเราเนี่ยอนาคตมาแล้วเห็นเงินล้านอยู่ข้างหน้าแล้ว อะไรเงินล้านอยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ยปลาปลาไหลแล้วเนี่ยโอ้ยแบงค์พันลอยเลย โอ้โหนี่ก็ถ่ายเลย แบงค์พันจะลอยมาก้อนเลยเป็นก้อนเลยมาแล้วมาลอย
ถ่ายดิ พูด
แบงค์พัน
พูดเชิญชวนสิเอ้า
ฮะ
พูดเชิญชวนลูกค้าหน่อยสิ
เอาเชิญเชิญลูกค้าเชิญค่ะทองม้วนชุมชนบ้านดารานะคะ
ทองม้วนสมุนไพรค่ะ
หอ มกรอบสมุนไพรทั้งนั้นเลยค่ะอร่อยอร่อย
<laughs> ต้องแบบนี้ <laughs> เห็นไหมล่ะ
เยี่ยม
เยี่ยม
โอ้ยเราไม่
เอาเอาไปยัดปาก
กินเอากินให้ดูกินให้ดู
อ้าวกินให้ดู
เออเออเอออือ
อร่อยอร่อย
กรอบกรอบหวานมัน
รอมาอย่าจุกคลอร่อยอร่อย
อร่อ ยอร่อย
ปิดปิดปิด
อร่อยมากค่ะกรอบนุ่มในปาก
กรอบนอกนุ่มใน
ละลายในปาก
ละลายในปากเลยเหรอ
เนี่ย
แบบละลายในปาก
เนี่ย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม